โอ้อันนี้คือลำโพงที่สั่งมาไงพี่
ไม่ใช่ อันนี้ที่ทำผิว
ที่ทำโอ้โหนี่
ซ่อมครับ
นี่มาแบบว่ามาสดๆเลยนะฮะ
ส่วนมาก ใช่ใช่
ตัวนี้ นี่ของอยู่ที่พาซิโอนะฮะ
เออ
ร้าน เค เค นะฮะพี่กรกฎ
อันนี้ทำจากร้านสมเจริญทั้งหมดเลยนะฮะผิวตู้ใช่
สมเจริญ
อันนี้เรียกว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วชั่วโมงนี้
ทำผิวผิวของลำโพงคือถ้าเกิดมันมีมันตำหนิหรือมีอะไร
ใช่ ใช่
ไปขัดได้หมดเลย
ใช่ทำได้หมดเลย
โหนี่ที่พี่ทำมาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
เห็นไหม
โอ้โห นี่โอ้โหโบ๊ทรุ่นไหนเนี่ย
รถห้าศูนย์หนึ่ง
อันนี้ผ้าเดิมไหมพี่
อืมผ้าเดิม
ว่าไม่ไม่เปลี่ยนผ้าให้เอาผ้าเดิมให้
เออเออผ้าเดิม
ครับ
เดิมทุกอย่าง
โอ้โห
นี่ดูฝีมือนะเห็นไหม
เนียบมาก นี่โอ้โหนี่
อืม
ลำโพงแบบเก่าๆวินเทจหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดมีปัญหาทำได้
ทำได้หมดอะเขาเขารับทำผิวคือเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วผมว่านะไม่มี
อืม อืม หรือถ้าถ้าถ้าไม่ไปที่ร้านไม่ได้ก็ยกมาที่นี่
ไม่ไปที่ร้านดีกว่าง่ายกว่าเออผมไม่มีรถไปส่งให้หรอก
ไปที่ร้านดีกว่า นะ เหรอนึกนึกว่ามาฝากพี่ทำ
เขาอยู่จันทร์ จันทร์เท่าไหร่นะจันทร์สี่สิบเอ็ด
<laughs> จันถนนจันทร์นะสี่สิบเอ็ด
เออซอยจันทร์สี่สิบเอ็ด
นะ ชื่อร้านอะไรนะฮะ
สมเจริญ
สมเจริญนะอันนี้โฆษณาร้านให้เลยนะเพราะว่าผมผมกะว่าพี่จะกักไว้แบบว่าเฮ้ยมาซ่อมที่นี่
เออ เออ
<laughs> เอาไปที่ร้านโดยตรงเลยนะ
ไม่ไม่ เออผม
ไม่ไม่ต้องเนาะ
ไม่ผมเหมือนเหมือนพรรคพวกกันน่ะลูกค้าเหมือนพรรคพวกกันน่ะผมไม่ได้ไม่นั่นหรอกคือไปไปเองเลยดีกว่าไปที่
เออ เออ เราไปเองดีกว่านะไปหาสมเจริญจันทร์สี่สิบเอ็ดนะถนนจันทร์เดี๋ยว
จันทร์สี่สิบ
search ได้นะเดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้ด้วยแล้วก็ได้
เออ
นะไปทำได้เลย
แล้วมีมีโอกาสลองไปถ่ายคลิป
แล้วถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองไปไปที่ร้านนะไปขอไปขออนุญาต นะเดี๋ยวไปแนะนำตัวแล้วก็ถ่ายให้ดู
อืม
ว่าที่ร้านทำยังไง
อืม
รับซ่อมยังไงเปลี่ยนยังไงแต่นี่วินเทจเลยนะเนี่ย
นี่
เดิมๆเลย
นี่ เจ บี แอล แอล หนึ่งร้อย ที หายากนะตัวนี้
คือเขาพยายามจะใช้แบบว่าวัสดุเดิมๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ผิวผิวคือใกล้เคียงกับของของเดิมมากที่สุด
โอ้โห
นี่เคยเห็นไหมอย่างนี้
อันนี้คือของเดิม อู้เออาร์
เออาร์ อะไรวะ อันนี้เขาทำผิวใหม่แล้วเก็บอันนี้มาให้
แล้วแล้วสติกเกอร์เดี๋ยวเขาติดให้ด้วย
เอ่ออันนี้นี่เดี๋ยวผมมาจัดการเอง
เดี๋ยวพี่ต้องลอกติดเอง
ใช่อันนี้มันก็อยากให้มันเป็นเดิมอยู่นะเออก็เลยแบบ
ตรงนี้ อ่า ก็คือว่าอันนี้เดิมๆเลยนะฮะแต่ว่าด้วยเหตุที่ว่ามันเก่าเนาะมันก็มีผุพังไปตามกาลเวลาเนาะ
ใช่ ใช่ โอ้ลำโพงบางรุ่นนี่มันสี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
อืม
จะไปหวังนี่มันอยู่เหมือนเดิมคงไม่ได้แล้วล่ะเออ
นะแต่ว่าพี่พยายามจะทำเนี่ยร้านเนี่ยทำเหมือนเดิมแล้วก็พี่จะเอาอันนี้ไปใส่ให้เหมือนเดิม
เออ ใช่ให้มันติด
คือแปะหรือไม่ก็ตอนลูกค้ามาเอาให้นี่ลูกค้าไปเลย
แปะ ทำให้ดีกว่าผมทำให้ดีกว่าทำให้สวย
นึกนึกว่าลูกค้าอ่ะอันนี้ครับของเก่า <laughs> นี่ครับก็จะมาส่งเรื่อยๆ
ข้างเดียวอะ
โอ้โห
ๆมีข้างอยู่ที่ร้านไง นี่
แต่ผิวใกล้เคียงนะ
เออ บี แอนด์ดับเบิลยู
นี่ตัวอย่างของ
ครับ
บี แอนด์ดับเบิลยู
จำไม่ได้วะ จำไม่
มัน
ถ้าอยากเหมือนก็ไปไปเปลี่ยนเอาผิวนี้
ครับ
เหรอ
ถ้าพี่ใหญ่เหมือนกันต้องเปลี่ยนผิวที่ร้านผมอ่ะ
เออ
เพราะมันมีใกล้เคียงได้แค่แค่นี้อ่ะ
อืมอืม
เพราะพี่ทำข้างเดียวไง
โอเค
ถ้าทำก็ต้องทำสองข้างไง
อืม
คือร้านที่ร้านมีทุกลายเลยใช่ไหม
อย่าง
ก็
ผิว
อย่างอย่างนี้ได้ไหม อย่างอย่างอย่างนี้
ก็คือเดิมๆเลยใช่ไหมฮะ
เอา ไปก่อนได้ไหม
แบบเดิมๆหรือว่าทำ
มันมันเป็นลายใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะ
ก็ต้องดูก่อน ถ้าใกล้เคียงก็เอาเลย
แบบว่าที่เสียหนักๆเลยนะแบบว่าลอกหมดเละเทะอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วทำอะไรบ้างฮะนอกจากทำผิวเนี่ย มีดอกลำโพงทำไหม
ดอกไม่ทำ
ดอกไม่ได้ทำเนาะทำแต่ตัวผิว
ทำ ครับ ซ่อมตู้ที่ผุที่อะไรซ่อมได้หมดเลยพี่
ส่วน อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นงานตู้
ถ้าเป็นงานไม้ได้หมด
อ่าไม่ไม่ใช่งานงานเกี่ยวกับตัวดอกลำโพงหรือแม่เหล็กไม่ไม่เกี่ยวอ๋อโอเคงานตู้นะ
ของผม ไม่ไม่ได้ครับ ครับ
นี่นะฮะ ทำได้เลยและรับประกันด้วย
ครับ
รับประกันก็เหมือนเดิม
ครับ
<laughs> อื้อหือ เดี๋ยวมาส่งนะฮะ ขอพลาสติกมาอย่างดีเลย สวัสดีครับ สำนักงานใหม่
อ๋อจริงอ่ะตรงตรงนู้นนะครับ
<laughs> อ่าใช่ครับคือเขาย้ายมาตรงนี้เพราะว่าตรงนู้นที่มีปัญหาเรื่องหลังคา
ใช่
ใช่ก็เลยย้ายมาตรงนี้
ผม ผมเดินไปตรงตรงนั้น
อ๋อใช่ใช่
ทุกอาทิตย์เลย
ฮะเขาย้ายเพราะตรงเนี้ยกว้างกว่าแล้วก็มีที่รองสะดวกเลยสวย
อ๋อ
ตรงนู้นจะแน่นหน่อยนั่งแทบไม่ได้เลย
อันนี้เข้าใหม่หรือว่าเพิ่งย้ายมาจากโกดัง
อันนี้คือครับไปเขาไปทำผิวมา
อ๋อทำผิว
คือตัวที่มันหมดอายุแล้วผิวมันประกอบเขาเขาไปทำผิวมา
อ่าใช่ใช่ อืม
เข้ามาดูได้เลยฮะ
ครับพี่
นะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูข้างนอกก่อน เขาเด็ก
ลูกค้ามาแล้วฮะลูกค้าไปไปอยู่ที่ตรงนู้นมา ไปเห็นห้องนู้นมา
คือพูดถึงว่าเพิ่งมาเปิดไงเพราะว่าร้านนู้นปิดบ่อยไง
รับรองตรงนี้เลือกจุใจเลยนะฮะได้ดูทุกตัว
อืม
ร้านที่แล้วเนี่ยลึกๆเข้าไปดูไม่ได้
ใช่
ข้ามไปไม่ได้กลัวกลัวเหยียบกลัวหล่นกลัวอะไรแต่ตรงเนี้ยรับรองว่าเดี๋ยวจัดแบบ
อืม
เรียงสวยเลยนะฮะ
เออาร์พวกนี้ก็สวย
เอ อาร์
ทรงคางหมูใช่ไหม
นี่ฮะ
ออกแบบแบบคางหมู
แล้วนี่เดี๋ยวอันนี้พี่เซ็ตไว้
นี่อะไรยี่แปดนะครับ
เออที่ที่เอาไอ้นั่นแปะใช่ไหม
ครับ
เออ
ตรงนี้เซ็ตไว้ลองเสียงโดยเฉพาะเลยนะฮะก็คืออยากลองตัวไหน
ยี่แปดพี วี ซี มันเหมือนเดิมมันอ่ะเพราะว่าผิวมันไม่ใช่ผิวไม้พวกนี้
มาตั้งลองเลยนะฮะ
ใช่
ปกติวันอาทิตย์เปิดไหมครับ
เปิดครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมมา
ครับเชิญครับเชิญครับ
ใช่
เอาวันวันนี้ก็วันอาทิตย์เนี่ย
ใช่
อ่าวันนี้เปิดเนาะอ๋อเปิดทุกวันเนาะ
เปิดดูครับ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันนะฮะ
นี่ช่างอันดับหนึ่งของสมเจริญ
นี่ฮะ
เนี่ยช่างเบิ้ม
นี้ทำกี่วันฮะที่ที่ขนมาวันเนี้ยชุดเนี้ย
โอ้โหนี่แต่จริงๆถ้าเกิดเอ่องานงานพวกนี้นะผมบอกนิดนึงว่าอย่าอย่าไปรีบ
อ่า
นะฮะไปเร่งมากๆเนี่ยมันออกมาไม่ดีหรอก
ฮะ
คือให้เขาทำเรื่อยๆเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็ถึงคิวเขาทำถึงคิวเขาก็ทำบางคนไปจี้มากๆเนี่ยงานมันออกมาไม่ดีหรอกเพราะงานพวกนี้มันเป็นคล้ายๆงานศิลป์นะ
อ๋อฮะ อืม นี่ walk in เข้าไปได้เลยใครมีลำโพงที่บ้านคู่เดียวก็ทำทำได้หมด
ใช่ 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 ใช่
อืมนะฮะนี่ผมพี่จัดมาเต็มที่เลยนะฮะ
อันนี้เป็นลำโพงที่ผมส่งไปทำผิวไงเพราะว่าก่อนจะขายเนี่ยเกือบทุกคู่เนี่ยคือผมต้องทำให้มันดีก่อนไงเพราะว่าคนได้จากเราไปเนี่ยคือคนหนึ่งเนี่ยเขาทำแล้วเขาได้ไปนะรู้สึกว่าเออมันไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเออมันสวยอยู่แล้ว
ฮะ สวยนะมุมอะไรเข้ามุมเรียบร้อย
ใช่ บางคนบอกต้องการเดิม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 ๆมันผมว่าอย่าเอาไปใช้ดีกว่าว่าสภาพมันผมว่ามันมันมันไม่น่าใช้อ่ะ
มันอาจจะผุก่อนไปหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าผิวผิวพรรณบางตู้เนี่ยมันเก่ามาก <laughs> มันก็
ดีเปิดสะเทือนสะเทือนหน่อยไม้หลุดเลยจึ๊กจึ๊กจึ๊กแล้วก็คล้ายๆกับมันแตกด้วย
ใช่ใช่ สู้ สู้สู้เราไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านนะฮะทำผิวใหม่ๆใครมาชมก็เออสวยอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่โอ้ลำโพงเสียงดีก็จริงนะแต่ว่าสภาพมันดูไม่ได้เลยมัน <laughs> เอาไปแล้วมันก็คนเห็นแล้วมันก็ดูไม่น่าเหมาะไว้ไปไว้ในบ้านบางทีบ้านเนี่ยเออบ้านอย่างบ้านสวยๆอย่างเงี้ย
อ่า ฮะ
เออลำโพงบอกเสียงดีแต่ว่าไปดูสภาพตู้แล้วโอ้โหมันผุมากแล้วผมว่าไม่น่าไม่น่าเอาเข้าบ้านนะฮะ
ฮะ
สู้เสียเวลาสักนิดหนึ่งนะครับไอ้เขาทำเอ่อรีไวซ์ขึ้นมาใหม่หรืออะไรเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็น่าน่า
แต่นี่เขาจะทำแบบใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ลายทั้งลายทั้งอะไรเลย
ใช่ผิวไม้พวกนี้เขาก็ใช้ผิวไม้แท้นะฮะผิวไม้
อืม ลายไม้แท้ เป็น solid
เออแต่งานเนี่ยใจเย็นนิดนึงเพราะว่าจริงๆงานเขาเยอะเพราะว่าถ้าเกิดไปดูจริงๆไปดูสถานที่จริงนะบางทีจะต้องทึ่งอะว่าโอ้โหเขาเขาเขาไอ้นั่นมากนะเออเขาเขาเรียกว่าเขา
นะฮะ ก็ละเอียด
ละเอียดใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
อืม
เพราะของพวกนี้ผมก็จะเซ็ตลงตัวก็อีกสักพักนึงนะครับจัดที่ใหม่อะไรใหม่
นี่ฮะแล้วของพี่มาสวยๆงั้นเลยนะเห็นแล้วแบบเนี่ยเนียนๆเนียบๆคือถ้าเกิดสภาพดีๆมาเนี่ยพี่ก็คงสภาพไว้อย่างนั้น
ใช่
แต่ถ้ามันแย่ๆเนี่ยก็ต้องส่งไปทำก่อนเนาะ
แย่ๆต้องทำฮะ เพราะว่าคนได้ไปเนี่ยผมก็อยากให้เขาเขาถูกใจนะเว้ยโอ้ได้ไป
อือฮะ เนี่ยได้ได้รูปนะได้รูปเงี้ยนะ
ผิวเผิวร่อนไปหมดโอ้อย่าเอาไปเลยอย่างนี้
เนี่ยโอ้โหแบบรูปแล้วมัน
เออ
เนียบนะเงาครับ
พวกนี้พวกนี้เป็นงานที่ว่าลักษณะแบบเหมือนเหมือนศิลปะ
ฮะ
นะฮะความสวยมันต้องมาคู่กับศิลปะด้วยมันถึงจะเออ
เดี๋ยวไปดูได้นะฮะใครใครสนใจนะฮะเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ดูนะไปขออนุญาตเฮียแกถ่ายคลิปให้ดู
ใช่ ช่างช้างนี่คุยง่าย
นะว่า เนาะ
นะว่าลูกค้าทั่วไปก็คุยง่าย
บอกว่าพี่กรกฎแนะนำมา
เออผมแนะนำไปเงี้ยเออแต่อย่าไปเร่งเขาเพราะว่างานพวกนี้ผมบอกเออเอ้ยทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเออให้สวยๆแล้วกันเออ
แน่นะฮะ อืม เนี่ยใครใครสนใจมาชมได้นะฮะตอนนี้ร้านใหม่จะเสร็จแล้วนะฮะวันนี้มาแบบว่าเป็น original เลยนะฮะมาถึงปุ๊บเนี่ยกำลังขนของอยู่เลยเห็นเนี่ยขนของเข้าร้านกันอยู่นะฮะย้ายจากร้านทางนู้นตรงนี้
เออเออมันติดโควิดด้วยผมก็เลย
ฮะ
เลยส่วนมากก็ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อ YouTube หรือว่า
เมื่อกี้ก็มีลูกค้าไปร้านเก่าบอกว่าเอ้ยนึกว่าปิดเห็นร้านเก่านะฮะเดินเห็นขนของลำโพงเดินตามมาดูเลยบอกโอ้โหเนี่ย สวยงามนะฮะแล้วก็กว้างขวางนะตอนนี้หยิบลำโพงตัวไหนมาลองฟังได้หมดเลย
ใช่
แล้วพี่เดี๋ยวพี่ก็กดเซตที่ลองไว้เลย
เพราะว่าบางเพราะว่าอย่างบางตัวเนี่ยอย่าง เอ อาร์ เนี่ยบางทีผมว่าจริงๆคู่นี้มีไม่ค่อยเยอะนะเมืองไทยผมว่าอย่างอย่าง
โอ้โหนี่แล้วจะลองยังไงนะตู้ขนาดนี้นะ
เออาร์เก้า เนี่ยผมว่าจริงๆด้วยสภาพแบบนี้ผมว่าจริงๆมันเดิมแท้ๆนะ
โอ้โห อืม อย่างนี้แต่นี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่ใหญ่ขนาดนี้นี่ผมว่าใหญ่ที่สุดในห้องแล้ว
ตู้เตอร์ ใช่ คู่คู่คู่ที่แล้วเนี่ยผมขายลูกค้าที่นครพนมไปแล้วนะฮะไอ้ที่เห็นในคลิป
ฮะ ฮะใช่
เออคลิปก่อนๆแต่คู่นี้ผมได้มา
อืม
ก็สภาพสวยเรียกว่ากิฟเลยอะนะฮะคู่นี้เนี่ยผมขายอยู่เก้าหมื่นหก
ฮะ เก้าหมื่นหก
นะฮะ
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ใช่
ไอ้ข้างข้างบนนี้ไม่เกี่ยวนะแค่ตรงนี้
น้ำน้ำ เออไม่เกี่ยวครับเฉพาะตัวตู้เนี่ย
ตัวตัวนี้นะฮะ โอ้ใหญ่มาก
ตัวนี้มันจะมี sub อีกตัวนะสิบสองนิ้วอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมถ้าเกิดเอามือล้วงไปมันจะมี
อยู่ข้างใน อันนี้
sub อยู่
มันมีรูปอยู่นะแล้วก็คว่ำลงมา
เนี่ย อันนี้สิบนิ้ว สิบสองนี่อยู่ตรงนี้
นะ
นะฮะเป็นรูปบอก
เนี่ยเป็นรูปบอก
นะฮะ
นี่นะถ้าล้วงมือไปก็จะรู้เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยหนักแล้วตัวนี้น้ำหนักก็เจ็ดสิบโลครับข้างนึง
นี่นะ รู้ไหม นี่ส่งไม่ไหวนะต้องมา
<laughs> จริงๆอยากให้มารับเองว่ามากกว่านะฮะสินค้าทุกตัวเนี่ยเออเห็นสภาพเห็นอะไรแล้วค่อยรับไป
เนอะ นี่นะฮะ ก็คือมีมีหน้ากากครบเลย
นะฮะเพราะ มีหน้ากากฮะแต่ว่านี่ผมแกะโชว์ให้ดูไงฮะว่า
ฮะเนี่ยไอตัวนู้นจะมีหน้ากากนะฮะหน้ากากเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยใหญ่ที่สุดในห้องแล้วผมว่า
ใช่รุ่นนี้ก็ใหญ่ที่สุดในบรรดาวินเทจที่ผมมีนะ
นะ
เออที่อาจที่อื่นอาจจะมีใหญ่กว่าผมแต่ว่าผมมีใหญ่สุดแค่นี้
ใครอยากได้เอาเลยนะเนี่ยนะไม่ถึงแสนนะ เอ อาร์ อย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงแล้วก็
เออ
ทุกอย่างโอเคแล้วพี่เซ็ตมาหมดแล้ว
ใช่ ใช่
วันนี้มาลองฟังได้เลย
ใช่
มาลองฟังเนี่ยก็อาจจะเดี๋ยวจะเลื่อนไปไว้ตรงนี้ลองขึ้นเสียงก็ได้
เออใช่ใช่ใช่ เอาเข้ามาเลย
นี่นะฮะมาอีกแล้วนะฮะมาอีกเป็นชุด
เหมือนไหม คนละข้าง อ่ะ เอาให้เอาให้เหมือนเอาให้เหมือน